กว่า 65 ปีที่ Honda Super Cub ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความคลาสสิก ความประหยัดและความทนทานบนท้องถนนปี 2026 นี้ Honda ได้สานต่อตำนานด้วยรุ่นใหม่ที่พัฒนาไปอีกขั้นในชื่อ Honda Super Cub 2026 ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความเรียบง่ายแต่แฝงความพรีเมียมในทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ทรงเรโทรที่ผสานความทันสมัย ระบบเครื่องยนต์ที่ถูกอัปเกรดให้แรงขึ้นแต่ยังคงความประหยัด และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างแท้จริง Honda Super Cub 2026 ยังคงเส้นสายแบบดั้งเดิมที่ทุกคนจดจำได้ทันทีเมื่อมองเห็น แต่ถูกเติมแต่งด้วยรายละเอียดใหม่ที่ทำให้ดูหรูหราขึ้น เช่นไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อมกรอบโครเมียมชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยขึ้น ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่มาพร้อมความแข็งแรง สีตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบคลาสสิกและแบบพรีเมียม เช่นสีขาวมุกน้ำเงินวินเทจและแดงมะเหมี่ยวเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในทุกคัน ขณะที่เบาะนั่งแบบตอนเดียวถูกออกแบบให้กระชับและนั่งสบายขึ้นกว่าเดิม เหมาะทั้งสำหรับการขี่ในเมืองและเดินทางไกล หัวใจสำคัญของ Super Cub 2026 คือเครื่องยนต์ใหม่ขนาด 125 ซีซี แบบ 4 จังหวะระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ตอบสนองไวขึ้นและประหยัดน้ำมันได้มากกว่า 5%จากรุ่นก่อนหน้าเครื่องยนต์ยังมีระบบระบายความร้อนที่พัฒนาขึ้น ลดความร้อนสะสมขณะขับขี่ต่อเนื่องยาวนาน Honda ยังเพิ่มเกียร์ 5 สปีดช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและใช้รอบเครื่องต่ำลงในความเร็วสูง ส่งผลให้ทั้งแรงบิดและอัตราเร่งดีขึ้นโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ ความนุ่มและเงียบของ Super Cub ที่คนรักทั่วโลกชื่นเทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ smart ยิ่งขึ้นปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม Super Cub 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีที่ยกระดับจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด เช่นระบบสตาร์ทแบบ Smart Key พร้อม Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งระดับน้ำมัน ระยะทางและอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อม ABS เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ และที่พิเศษสุดคือพอร์ตชาร์จ USB Type C ที่ติดตั้งในช่องเก็บของด้านหน้า ทำให้ผู้ขับสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนระหว่างทางได้สะดวกสบายสุดๆ ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานรถครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง จะเริ่มวางจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียก่อน โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งถือเป็นตลาดหลักของตระกูล Cub มายาวนาน คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 55,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและสีสันที่เลือก Honda ยืนยันว่ารุ่นใหม่นี้ยังคงเน้น ความคุ้มค่าและความทนทาน เช่นเดิมแต่เสริมความหรูและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้สมัยใหม่มากขึ้น ถือเป็นการต่อยอดตำนานของรถที่ขายดีที่สุดในโลกให้ยังคงอยู่ในใจของคนทุกวัยไต่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจ ของคนรักฮอนด้าทั่วโลกรุ่นใหม่นี้คือการรวมอดีตปัจจุบันและอนาคตไว้ในคันเดียว รถที่สร้างรอยยิ้มให้คนขี่ทุกคนอย่างแท้จริง